สวัสดีสมาชิกมวยหูดำชุมพรทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ในวันเสาร์ที่ 6 นะครับกรกฎาคมพุทธศักราช 2556 ครับวันนี้ เวลา 12:15 น.ครับกับศึกเจ้ามวยไทยนะครับวันนี้จัดโดยทีมงานเสียบู้เมืองเพชรนะครับวันนี้จัดโดยทีมงานเสียบู้เมืองเพชร คู่ที่ 1 ของรายการครับฝ่ายแดงแตกหักศักดิ์หอมสินฝ่ายน้ำเงินนี่ฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับคู่นี้ต่อยกันในพิกัด105 ปอนด์ครับฝ่ายแดงนี่มา 104.4 มาขาด 0.6 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มา 105.2 ลด 0.2 ครับลด 0.2 น้ำเงินนี่ขาด 0.6 น้ำเงินนี่ลด 0.2 ครับ3ไฟต์ล่าสุดของฝ่ายแดงครับผมชนะคะแนนฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งนะครับ ไอ้แตกหักนี่เคยชนะมานะครับเธอชนะมาครับ ชนะคะแนนฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับที่ราชดำเนินครับแล้วก็ไปแพ้คะแนนประจันบานป.ปิชาชัยครับที่ราชดำเนินครับล่าสุดครับไปแพ้คะแนนชัยสจต้อย8ริ้วครับที่ราชดำเนินครับส่วน3ฟอร์มหลังล่าสุดของฤทธิ์จิตเมืองนนท์นะครับก็ไปแพ้คะแนนแตกหักนะครับศักดิ์หอมสินนะครับ แล้วก็ไปชนะคะแนนยอดชายนะครับ ที่พัทยาครับล่าสุดไปแพ้คะแนนในต้นเพชรป.ประมุขครับที่ลุมพินีครับ ไอ้แดงนะครับวันนี้แดงนี่เป็นมวยเข่าอ่ะมีขวางหน้าดันแทงนะครับก็เคยชนะกันมา1ครั้งครับแล้วก็วันนี้นี่ดูว่าค่อนข้างจะ เสียเปรียบเวทน้ำหนักนะครับวันนี้มานี่ขาด 0.6 นะครับ มาขาด 0.6 นี่ดูว่าค่อนข้าง เสียเปรียบน้ำหนักครับส่วนน้ำเงินนี่ฤทธิ์นะครับเป็นมวยครบเครื่องฝีมือ IQ ดีครับดักเตะดักต่อยดักแทงครับมีขวางหน้าแทงสวยอ่ะต้นเนี่ยผมมองว่าฤทธิ์จิตเมืองนนท์นี่น่าจะดีกว่านะแล้วก็น่าจะคุมเกมการยืนระยะปลายๆนี่น่าจะดีกว่านะครับวันนี้ดูว่าฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับจะพลิกชนะปลายๆนะครับดูว่า น่าจะดีกว่าครับวันนี้น่าจะ ล้างแค้นได้ครับวันนี้น่าจะล้างแค้นได้ครับทัศนะชอบไปที่ฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับ คู่ที่2ของรายการครับฝ่ายแดงนี่กำพลเล็กอบต.กัมพีฝ่ายน้ำเงินนี่แสนวังชัย JSP นะครับคู่นี้ต่อยกันในพิกัด118 ปอนด์ครับฝ่ายแดงมา118 ปอนด์ตามพิกัดนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มา 119.4 ลด 1.4 ครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดของฝ่ายแดงกำพลเล็กอบต.กัมพีครับ ชนะนะครับชนะน็อกยก1ครับตระกูลก้องสอกิจรุ่งโรจน์ครับที่อ้อมน้อยครับแล้วก็ชนะแตกยก4ธนูเพชรสจต้อย8เร็วที่อ้อมน้อยล่าสุดก็ชนะน็อกยก3กึกก้องอวันเพนนะครับที่อ้อมน้อยครับ สี่ฟอร์มหลังมานี่ชนะน็อกมาตลอดนะครับ4ฟอร์มหลังของ กำพลเล็กเนี่ยส่วน3ไฟหลังของแสนวังชัยนะครับชนะคะแนนหาศึกเล็กสิทธิ์จากกุ้งที่อ้อมน้อยครับชนะคะแนนยอดยางงามเด็ดรัตครับที่อ้อมน้อยล่าสุดไปแพ้คะแนนจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีครับที่อ้อมน้อยครับ ฟอไอ้แดงนี่เป็นมวยเตะหนักต่อยหนักนะครับสมาชิกครับเตะหนักต่อยหนักเนี่ยลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลานะครับเตะหนักต่อยหนัก ไอ้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แสนวังชัยเนี่ยเป็นมวยเตะสวยชิงจังหวะเตะดีดักเตะดักแทงดีเป็นมวยประเภทเก๋าเกมจับวงในนี่ไล่แขนรัดเด้งตีสวยไอ้แสนวังชัยน้ำเงินน่ะต้นเนี่ยต้นนี่กำพลเล็กนี่ดูว่ามีหมัด หนักอ่ะหมัดหนักเตะหนักต่อยหนักอ่ะเตะต่อยสลับอ่ะ ดูว่าต้นนี่เข้า กำพลเล็กไปก่อนนะครับเข้ากำพลเล็กไปก่อนนะลุ้นนับน็อกอ่ะ3ยกดู3ยกดูวิธีการชกดูการป้องกันตัวของแสนวังชัยนะครับสมาชิกครับวิธีการชกต้นนี่เข้าไปก่อนเลยครับ ต้นนี่เข้าไปก่อนเลยราคานี่ต่อไม่เยอะนี่เข้าไปก่อนเลยอ่ะรีบต่อเข้าไปก่อนอ่ะปลายดูวิธีการยกอ่ะพอแสนวังชัยนี่ดูว่า ถ้าเตะแล้วถอยเตะแล้วดึงอ่ะปลายนี่จับรัดตีเข่าได้นี่ดูว่าแสนวังชัยน่าจะดีกว่านะสมาชิกก็ค่อยกระโดดข้ามกันไปนะครับแต่ว่าต้นนี่เข้ากองพลเล็กนะครับปลายนี่ถ้าดูว่าไม่รับไม่น็อกนี่ผมมองว่า ให้สมาชิกขยับขยายไปแสนวังชัยนะครับต้นนี่กำพลเล็กไปก่อนแน่นอนครับออกตัวซื้อขายได้แน่นอนครับ คู่นี้ เล่นสองขยัดนะครับต้นนี้เข้ากำพลเล็กครับปลายนี่ค่อยขยับขยายมาแสนวังชัยครับ มวยคู่ที่3ครับคู่เอกของรายการครับฝ่ายแดงนี่พิชิตชัยอบต.กัมพีส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรสยามจิตเมืองนนท์ครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด116กับ118ครับวันนี้เพชรสยามฝ่ายน้ำเงินนี่ต่อน้ำหนักให้แดง2ปอนด์นะครับน้ำเงินนี่ต่อน้ำหนักให้แดง2ปอนด์อ่ะ ไอ้แดงนี่พิชิตชัยมา118ปอนด์ตามพิกัดส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรสยามจิตเมืองนนท์ก็มา116 ปอนด์ตามพิกัดนะครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดของพิชิตชัยฝ่ายแดงครับชนะน็อกยก2ศิลาเพชร พีรพันธ์รีสอร์ทนะครับที่ราชดำเนินครับชนะคะแนนกุมารดอยสจิตภักดีที่ราชดำเนินเช่นกันนะครับล่าสุดก็ไปชนะน็อกยก5แสนเก่งหนุ่มกาแฟโบราณครับที่ลุมพินีครับส่วน3ฟอร์มหลังล่าสุดของ ยอดสยามจิตเมืองนนท์ครับฝ่ายน้ำเงินครับชนะคะแนนนี่ดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งเทียบที่กาฬสินธุ์ครับ แล้วก็ไปชนะคะแนนฟ้ามงคลอแสงทวีครับที่กาฬสินธุ์ครับล่าสุดก็ไปชนะคะแนนครับคมพิชิตทอนิยมสุขนะครับที่ขอนแก่นครับคู่นี้นะครับ คู่นี้นี่ไอ้น้ำเงินนี่ต่อน้ำหนักให้แดง2ปอนด์ครับไอ้แดงนี่เป็นมวยเตะหนักต่อยหนัก ลุ้นนับน็อกเช่นกันนะครับลุ้นนับน็อกเช่นกันนะต้นนี่แดงนี่ ลุ้นนับน็อกนะส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยประเภทว่า เตะดีต่อยดีวางแข้งสวยแล้วก็มองว่าวันนี้ต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับดูว่าน้ำหนัก2ปอนด์ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับการผ่านมวยกระดูกมวยความเก๋าเกมนี่อยู่น้ำเงินนะสมิกนะถ้าเทียบชั้นมวยกันนี่ผมยังมองว่าน้ำเงินดีกว่าอยู่2กิ๊กนะครับ ถ้า เทียบชั้นมวยนี่น้ำเงินดีกว่าอยู่2กิ๊กนะครับผมมองว่าฝีมือน้ำเงินนี่ดีกว่าเยอะนะครับสมาชิกครับดีกว่าเยอะดูหน้าเล่นหน้าวัดน้ำเงินมากนะครับดูหน้าเล่นหน้าวัดน้ำเงินมากครับชอบคู่นี้ทัศนะชอบที่เพชรสยามจิตเมืองนนท์ครับดูหน้าเล่นครับฝีมือมวยนี่ห่างกันเยอะครับ คู่ที่ 4 ของรายการครับฝ่ายแดงในเบิกบานลูกเมืองเพชรครับฝ่ายน้ำเงินนี่ศิลาเพชรพีรพัฒน์รีสอร์ทครับ คู่นี้ก็ต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้น้ำเงิน2ปอนด์ครับฝ่ายแดงในเบิกบานลูกเมืองเพชรครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มา110ปอนด์ตามพิกัดครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ศิลาเพชรพีรพันธ์รีสอร์ทนะครับวันนี้มา112ปอนด์ตามพิกัดเช่นกันนะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้น้ำเงิน2ปอนด์ครับ3ไฟต์ล่าสุดของฝ่ายแดง ชนะคะแนน ฤทธิเดชครับสอมีอุดรที่ราชดำเนินครับไปชนะคะแนนดังลั่นสิทธิ์เกียงไก่ครับที่ราชดำเนินล่าสุดก็ไปชนะคะแนนวรชัยนะครับที่ลุมพินีครับ ส่วน3ฟอร์มหลังล่าสุดของศิลาเพชรนะครับก็แพ้คะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์ที่หนองบัวลำพูนครับไปชนะคะแนนวรชัยครับสพันแสนนะครับที่ราชดำเนินล่าสุดก็ไปแพ้น็อกยก2พิชิตชัยอบตกัมพีที่ราชดำเนินนะครับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้ต่อน้ำหนักให้ไอ้แดงเนี่ยต่อน้ำหนักได้2ปอนด์ในเบิกบานนะแต่ว่าต่อให้2ปอนด์แล้วยังดูรูปร่างนะครับดูรูปร่างได้ใหญ่อะดูว่าสูสีอะคู่นี้ดูว่ารูปร่างได้ใหญ่นะสมาชิกนะ ไอ้แดงนี่เป็นมวยเข่าเกาะประเภทเกาะติดคิดตังอ่ะเกาะติดคิดตังอ่ะเกาะให้ได้นี่ปลายๆนี่กินแน่นอนนะครับส่วนไอ้น้ำเงินนี่เป็นมวยเตะหนักต่อยหนักอาการยืนระยะปลายๆนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ดูว่าน่าเล่น เบิกบานเป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับดูว่าน่าเล่นน่าวัดมากครับเบิกบานนะครับเบิกบานดูว่าน่าเล่นน่าวัดเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับ มาพูดกันถึงเรื่อง มวยครับมวยดีวิถีไทยช่อง11ครับวันนี้เอากันเข้าๆนะครับเอากันเข้าๆนะครับฝ่ายแดงนี่คู่ที่1ครับฝ่ายแดงนี่ช้างทองนะครับวอวิทัศน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พันสิงห์อขำอินนะครับคู่นี้ต่อยพิกัด110ปอนด์ครับฝ่ายแดงมา 110.2 และ 0.2 ครับฝ่ายน้ำเงินก็มา 110.2 และ 0.2 เช่นกันนะครับทั้งคู่นี้มาลดเท่ากันนะครับฝ่ายแดงนี่เป็นมวยขวางหน้าแทงยัดไส้ต้นนี่ดูว่าไปก่อนนะครับต้นนี่ดูว่าไปก่อนแต่น้ำเงินนี่เป็นมวยเข่าอ่ะดูว่าปลายนี่ ไล่แขนอ่ะไล่แขนให้ได้เนี่ยปลายนี่ดูดีนะครับปลายนี่ดูดีคู่นี้วัดกันที่ระยะปลายนะครับผมมองว่ามวยเข่าอย่างพันสิงห์นี่จะพลิกชนะปลายนะครับคู่นี้ทัศนะชอบไปที่พันสิงห์ครับมวยเข่าครับจับคีบในได้ดูว่าน่าเล่นครับ คู่ที่2ครับแสนทองน้อยธนสุรนครครับพบกับเพชรทองดีซินบินมวยไทยครับคู่นี้ก็ต่อยในพิกัด130ปอนด์ฝ่ายแดงมา 129.4 ขาด 0.6 ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มา130ปอนด์ตามพิกัดครับไอ้แดงนี่เป็นมวยเข่าครับจับรัดเด้งตีสวยไล่แขนดีแต่ว่าความเชื่อถือไม่ค่อยดีครับล่าสุดนี่ไปต่อยมานี่โดนโหไล่นะครับล่าสุดไปต่อยกับก้องนภานี่โดนโหไล่นะครับโดนโหไล่อะแล้วก็ไปแพ้คะแนนนะครับส่วน3ฟอร์มหลังล่าส่วนทองเพชรทองดีครับส่วนเพชรทองดีนี่เป็นมวยเข่าอ่ะ รู้ว่าจับประเภทว่าเกาะติดคิดตังอ่ะคู่นี้นะครับคู่นี้ทัศนะผมนี่ยังชอบที่มวยเพชรทองดีนะครับดูว่าหน้าเล่นนะครับดูว่าหน้าเล่นประเภทในเจ้าติดคิดตังอ่ะปลายนี่จะจับได้เด้งตีสวยทำดีเด้งดีความน่าเชื่อถือของขาเซียนนี่ดูว่าดีกว่านะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรทองดีครับดูว่าหน้าเล่นหน้าลงทุนรองครับ คู่ที่3ครับคู่ที่3 ฝ่ายแดงในกาก้าธนสุรนครครับส่วนฝ่ายน้ำเงินในดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งนะครับคู่นี้ก็ต่อยในพิกัด114 ปอนด์ครับฝ่ายแดงมา 113.5 ครับขาด 0.5 นะครับ ฝ่ายน้ำเงินมา 114.9 ลด 0.9 ครับแดงมาขาด 0.5 น้ำเงินนี่ลด 0.9 ครับไอ้แดงครับกาก้าครับเป็นมวยเข่าหัวจิตหัวใจดีนะเป็นมวยประเภทสู้บูดุดันนะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับดาวไฟเนี่ยเป็นมวยเตะดีต่อยดีจับแทงเด้งตีสวยอะคู่นี้นะครับคู่นี้ทัศนะผมชอบไปที่มวยเข่าอย่างดาวไฟครับดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งนะครับคู่นี้ชอบนะครับทัศนะชอบดูว่าการเดินระยะปลายๆในจับเด้งตีได้นี่ดูว่าดูดีนะครับไอ้กาก้าในปลายๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไอ้กาก้าในปลายๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคู่นี้ทัศนะชอบที่ดาวไฟครับ คู่ที่4ครับคู่สุดท้ายของรายการครับฝ่ายแดงนี่ ตะวันแดงโรงเรียนกีฬานครศรีครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่คมพยัคฆ์ ทอตอนะครับ นาคำไรนาคำไฮนะครับนาคำไฮทอตอนาคำไฮนะครับไอแดงในวันนี้ต่อยพิกัด 110.5 ครับมา 111.1 ครับลด 0.6 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มา 112.3 ลด 1.8 ครับแดงมาลด 0.6 น้ำเงินลด 1.8 ครับไอแดงนี่ ตะวันแดงครับเป็นมวยเตะดีต่อยดีเข่าในดีอ่ะจับแทงเด้งตีสวยอ่ะไอ้น้ำเงินนี่ต้นนี่ฝีมือไอคิวมวยดีนะครับเตะสวยต่อยสวยอ่ะแทงสวยแทงยัดไส้อ่ะต้นนี่ผมมองว่าการยืนระยะต้นปลายนี่ยังดูว่าคมพยัคฆ์ดูดีนะครับวันนี้ชอบไปที่ คมพยัคฆ์นะครับวันนี้ชอบไปที่คมพยัคฆ์นะครับ เรทครับเรทช่อง3นะครับเรทเช้านี่คู่ที่1ช่อง3นะครับเรทเช้านี่เปิด ฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับต่อ19ครับคู่ที่2ครับกำพลเล็กกับแสนวังชัยครับเรทเช้าเปิดในกำพลเล็กต่อเสมอกำพลเล็กครับล่าสุดนี่ไหลต่อ19นะครับล่าสุดนี่ไหลต่อ19กำพลเล็กอ่ะคู่ที่3ครับพิชิตชัยกับ เพชรสยามนะครับคู่นี้เพชรสยามต่อ 5-4 ครับคู่ที่4ครับเบิกบานกับศิลาเพชรครับเบิกบานต่อ 7-4 นะครับ ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์มวยครับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยก่อนมวยต่อยนะครับก็ต้องดูกระแสการเล่นตัวเงินเล่นอีกทีนะครับก็ให้สมาชิกฟังรายละเอียด ในหูของท่านนะครับคาหูของท่านอีกรอบนะครับวันนี้ก็จบการวิเคราะห์วิจารณ์มวยเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ